ตอก เราทำตอกพวก ไผ่เลี้ยงนี่นะ ไผ่เลี้ยงพี่ๆเขาต้องเอาผิวให้เขาผิวเขาทิ้งไว้นะ ให้ผิวทิ้งไว้แล้วก็เอาไส้ในเขาออก เพราะว่าถ้าเราไม้ไผ่มันตันอย่างเงี้ย มันตันอย่างเงี้ยถ้าเราก็ผ่าแล้วก็จักตอกไปได้เลยเนาะ อันนี้ผมก็จะเตรียมทำตอกเราเอาความหนาได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะใช้มือก็ได้ใช้เครื่องก็ได้นะอันนี้ผมจะใช้รุ่น300นะ รุ่นตัวนี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกครับเนี่ย นะพี่ๆเขาก็เอาวางธรรมดาแหละครับก็กดไปเลยเนี่ย นะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ อยู่ที่เราตอกสั้นตอกยาวนะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จับรวบมาก็ดึงมานะฮะอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ตอก ที่ว่าเส้นใหญ่ ยาวนะเพราะพี่เขาเส้นมันก็จะเสมอเท่ากันหมดนะครับ มันอยู่ที่ว่าพี่เขาจะเอาไปมัดอะไรสมมติจะเป็นมัดพวกมัดผมจะเอาไปมัดไม้ไผ่บ้างมัดอะไรบ้างมัดตอกมัดผักมัดอะไรก็ได้ตอกนี่นะ ต่อไปผมก็จะมาลองดูอีกเครื่องหนึ่งเนาะ ตัวนี้ถูกหน่อยนะตัวนี้จะทำแค่150 บาท ตัวนี้นะครับเนี่ย ก็ใช้ใบมีดเหมือนกันแต่ว่าตัวที่300มันจะมีการลงแว็กลงอะไรเรียบร้อยหมดละ ตัว150ก็พ่นสีแบบธรรมดาจะเป็นไม้รวมๆนะ เนี่ยก็จากได้ไหมได้เหมือนกันครับนี่ แต่ว่าบางครั้งมันจะขาดอยู่นิดนึง <laughs> โอ้ยลืมไปเลย หมดเลย เดี๋ยวลองรุ่น300ใหม่ ถ้าว่าไอ้ถ้ารุ่น300นี่มันคือมันข้อดีอ่ะมันไม้มันจะไม่ค่อยติดนะ นี่ครับ เอาใหม่ เอาตัว150ใหม่ เดี๋ยวนะ มันต้องประคองอะไรนิดๆหน่อยๆนะ นี่ กดที่หนึ่ง ดักได้ครับ มันจะฝืดอยู่นิดหนึ่งนะ150เนี่ย สู้รุ่น300ก็ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่